กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน โดยกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันได้แก่ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกัน ภายใต้เงื่อนไขความรู้และคุณธรรม มาใช้ในการบริหารจัดการหน่วยในด้านต่างๆ เช่น การพัฒนาด้านกำลังพล ให้เกิดองค์ความรู้และสามารถนำมาพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพเสริมทำให้กำลังพลมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน มีการบริหารจัดการด้านงบประมาณอย่างประหยัดและคุ้มค่า เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น การส่งเสริมให้กำลังพลใช้พื้นที่รกร้างว่างเปล่าของหน่วย ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ต้นแบบทำให้เกิดประโยชน์และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ตลอดจนส่งเสริมให้ข้าราชการตำรวจตระหนักถึงหลักคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มานะอดทน ภาคเพียร ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนต่อไป ด้านนโยบาย ได้มีนโยบายให้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการบริหารงานของหน่วยกองร้อยสนับสนุนและกองร้อยปฏิบัติการ ตลอดถึงส่วนงานต่างๆได้รับนโยบายไปสานต่อโครงการและดำเนินการภายในหน่วย มีการมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบ แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อนโครงการ พร้อมได้มีการสื่อสารรณรงค์ประชาสัมพันธ์ต่อสาธารณชน ให้ทราบถึงนโยบายการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิตผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์ของหน่วย เพจ Facebook ตลอดจนมีการเผยแพร่ผ่านทางสถานีวิทยุในรายการตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อมวลชน เพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล ข้อเสนอแนะ ตลอดจนรับฟังความคิดเห็นการตอบรับย้อนกลับจากประชาชน สู่การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจตระเวนชายแดน นอกจากนี้ยังมีช่องทางให้กำลังพลในหน่วย ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และมีการบริหารจัดการทรัพยากรภายในหน่วยอย่างคุ้มค่า โดยใช้มาตรการประหยัดพลังงาน เช่น กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ การปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศให้อยู่ในโหมดประหยัดพลังงาน การถอดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน การใช้ปลั๊กพ่วงที่มีคุณภาพมาตรฐาน การนำกระดาษรีไซเคิลมาใช้ มีอาคารบริการน้ำดื่มเพื่อช่วยกำลังพลในการประหยัดค่าใช้จ่ายการบริโภคในครัวเรือนอีกทางหนึ่ง และมีการรณรงค์ให้กำลังพลใช้จักรยานในการเสนอหรือติดต่อประสานงานภายในหน่วย ด้านกระบวนการดำเนินการบริหารหน่วยงาน มีการจัดทำแผนปฏิบัติราชการระยะสั้นรองรับการขับเคลื่อนนโยบายของหน่วยแม่ การจัดทำโครงการต่างๆเพื่อรองรับการขับเคลื่อนนโยบาย น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติเช่นการส่งเสริมบุคคลต้นแบบในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้อย่างได้ผล มีการบริหารจัดการด้านสวัสดิการโดยการจัดสรรพื้นที่ในโครงการร้านค้าสหกรณ์ของหน่วย ส่งเสริมให้มีการประกอบอาชีพเสริมรองรับผลผลิตจากโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของบุคลากร เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว มีการส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อต่อยอดขยายสู่ชุมชนเช่นโครงการอบรมตะไคร้หอมกันยุง ด้านการพัฒนากำลังพล มีแผนการพัฒนากำลังพลอย่างต่อเนื่องในด้านต่างๆเช่นการส่งกำลังพลเข้ารับการอบรมสัมมนาเพิ่มศักยภาพครูตำรวจแด่ โครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนากำลังพลกองทุนเพื่อการสืบสวนและสอบสวนคดีอาญา มีการจัดสื่อหรือช่องทางเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะให้กับข้าราชการตำรวจในการปฏิบัติงาน มีเวทีการเรียนรู้แบ่งปันถ่ายทอดองค์ความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเสริมสร้างวิถีชีวิตที่เข้มแข็งเช่นกิจกรรมการปลูกป่า มีการจัดโครงการกิจกรรมด้านศาสนาเพื่อเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมให้กับกำลังพลภายในหน่วยเช่นกิจกรรมการทำบุญตามประเพณีต่างๆในท้องถิ่นกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ การบริจาคโลหิต มีโครงการจัดกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของกำลังพลในการใช้ชีวิตแบบพอเพียงเรียบง่ายเช่นการจัดสรรพื้นที่รกร้างว่างเปล่าให้กับกำลังพลเพื่อดำเนินการด้านเกษตรกรรมปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์และมีการจัดสรรพื้นที่ตามโครงการของร้านค้าสหกรณ์เปิดเป็นร้านค้าชุมชนเพื่อรองรับผลผลิตและการจัดจำหน่ายทำให้เกิดการส่งเสริมเก็บออมรายรับรายจ่ายให้กับครอบครัว มีการส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดีให้กับกำลังพลใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เป็นการลดละเลิกอบายมุขเช่นจัดให้มีศูนย์ฟิตเนสส่งเสริมการออกกำลังกายตลอดจนจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในหน่วย มีโครงการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้กำลังพลบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมหรือสาธารณะเช่นกิจกรรมอาสาพัฒนาเก็บขยะริมทางกิจกรรมการขุดลอกคูคลองระบายน้ำ โครงการมอบบ้านตชด.ปันสุขให้กับผู้ยากไร้มีโครงการส่งเสริมเรื่องสวัสดิการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลต่อการปฏิบัติงานเช่นการประกวดคัดเลือกข้าราชการตำรวจดีเด่น มีการมอบโล่และดาวคุณธรรม มีการมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรของกำลังพลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ด้านผลสัมฤทธิ์ของงาน มีการรายงานผลสัมฤทธิ์ของโครงการและกิจกรรมต่างๆอย่างเป็นรูปธรรม มีแผนการส่งเสริมความผาสุกในหน่วยตามโครงการตำรวจสีขาว มีช่องทางเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มารับบริการได้เข้าถึงการให้บริการของหน่วย ด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีการคิดค้นสิ่งที่เป็นนวัตกรรมทางความคิดหรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆอยู่เสมอจากโครงการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อใช้ในการประกอบอาหารตามโครงการอาหารกลางวันของกำลังพลงานจิตอาสาพระราชทานที่มุ่งเน้นใช้วัตถุดิบที่ปลอดสารพิษในการประกอบอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของกำลังพลโดยเน้นการผลิตที่ไม่ใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูทั้งพืชและสัตว์จึงได้คิดสิ่งประดิษฐ์เตาเผาถ่านจากวัสดุเหลือใช้เช่นถังน้ำมันเก่าท่อ PVC เก่าที่ไม่ใช้แล้วโดยทำให้มีระบบการกลั่นเพื่อให้ได้น้ำส้มควันไม้สามารถนำไปใช้ในการฉีดพ่นกำจัดศัตรูพืชและยังได้มีการประดิษฐ์ตู้ฟักไข่ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิในการฟักไข่ทำให้ได้ผลผลิตดีกว่าการฟักไข่เองตามธรรมชาตินอกจากนี้ผลผลิตจากการปลูกพืชผักสวนครัวยังสามารถนำมาใช้เป็นส่วนผสมของอาหารไก่และเป็ดได้อีกด้วยเช่นการนำหยวกกล้วยมาปั่นผสมหัวอาหารเป็นการลดต้นทุนในการผลิตอีกทางหนึ่ง จะเห็นได้ว่าหลักแนวคิดและแนวทางในการปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือองค์กรต่างๆสามารถนำไปปฏิบัติตามได้เป็นการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืนพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมความรู้และเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัว